สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ก็ไปข้างนอกมานะคะ เข้ามาเนี่ยสมาชิกก็อยากจะทานอะไรที่มันเผ็ดๆนะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนๆสดชื่นใจ ก็เลยจัดให้สองเมนูนี้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ เป็นโควิดระบาด สมาชิกเนี่ยก็ออกไปธุระกันต่างคนก็ต่างไป แล้วก็กลับมาเข้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่จะทานนะคะ ป้าก็จะแยกนะคะ เป็นของใครของมันเป็นเซตๆไปเลยค่ะ วันนี้เมนูที่นำมาฝากกันสองเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือผัดขี้เมารวมมิตร แล้วก็แกงจืดไข่น้ำไชโป๊ค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
นี่ค่ะ ไปตัดใบกะเพราในกระถางบ้านคุณยายมานะคะ ทั้งสดทั้งหอมเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีหมึกค่ะ กุ้งขาว พริกกระเทียมกระชายซอย ใบมะกรูดฉีกพริกเหลืองซอย ใบกะเพราเด็ดแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่หมูสับนิดหน่อย น้ำเปล่า แล้วก็ผงซุปค่ะ เราก็จะเริ่มจากการลวกหมึกของเราก่อนนะคะ เพราะว่าหมึกกระดองตัวเนี้ยตัวใหญ่แล้วก็เนื้อหนามากๆค่ะ ลวกให้สุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ เราไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมค่ะ ป้าใช้เป็นพริกแห้งนะคะ จะหอมมากมายเลยละค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดไปพอหมูสุกค่ะ ทั้งหอมทั้งฉุนเลยล่ะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา ผงปรุงรสค่ะ ไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เรื่องของรสชาติปรุงกันได้ตามชอบ ใส่น้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าลงไปให้น้ำพอคลุกคลิกค่ะ กระชายใบมะกรูด ที่ขาดไปนะคะก็คือ พริกไทยอ่อนค่ะ ใครจะบุบพริกไทยเม็ดนะคะ ลงไปก็ได้ จะได้มีความหอมมากขึ้น ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดไปพอกุ้งสุกค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมึกค่ะ ที่เราลวกไว้ ผัดไปจนเครื่องต่างๆของเราสุกเข้ากันดีนะคะ เรื่องของรสชาตินี่ปรุงกันได้ตามชอบเลย วันนี้ป้าผัดเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบ่งเป็นสี่ที่นะคะ รสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ตามด้วยพริกเหลืองซอย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ เราไปทำน้ำแกงจืดกันค่ะ หน้าตาผัดขี้เมาของเราน่าทานไหมคะ นี่ เราก็มาเริ่มจากนี่ค่ะ ซอยนะคะ ไชโป๊วหวานแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ป้าใช้สิห้าฟองเลยค่ะ แล้วก็นำไปทอด ทอดไปให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็นำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ พอเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำปลา แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักขึ้นช่าย กระเทียมเจียว พริกไทยป่น เพียงง่ายๆแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะเสิร์ฟเป็นจานๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย เราก็จะแยกกันทานนะคะ นี่ค่ะ เรามาทานด้วยกันค่ะ ซดน้ำร้อนๆก็อร่อยนะคะ ข้าวร้อนๆกับผัดขี้เมารวมมิตรรสจัดๆนิดนึง ป้าว่ามันเข้ากันดีนะคะ นึกอะไรไม่ออกก็ลองทำสองเมนูนี้ดูนะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะชอบเหมือนครอบครัวของป้านะคะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนค่ะ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ